โอเคครับ แล้วอยู่ในเกม Dead by Daylight เช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็ไปลุยกันเลยครับผม วันนี้เราจะได้จูฆาตกรสักกี่ตัวนะครับ แล้วก็มาดูกัน อาจจะตัวเดียวนะครับ เชี่ย โอเค เฮ้ย จอ ไปไหน โหล จอ มานี่ โอเคครับ แล้วก็เปิดเสียงเพื่อนๆเรากันก่อนนะครับ
Sound resumed.
สวัสดีครับทุกคนได้ยินผมไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
มึงอยู่ไหน มาละอันนี้มึงอ๋อมึงทำวันนี้เสร็จไปแล้วใช่ป่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวปิด Google ก่อนละกัน
ไหนมึงกด อันนี้ไม่เกี่ยว
เสียง message ผมนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลไปนะครับ
กดเออ quest ที่เพชรบนอ่ะอ๋อวันนี้มึงทำไปแล้วใช่ไหมเออถ้ามึงจะทำต่อมึงก็ต้องใช้สามพันเกมเพื่อจะเพื่อจะให้ quest มันขึ้นแต่ว่าถ้าไม่อยากให้ quest ขึ้นก็รอพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดโมง
เฮ้ย เจอห้องเฉยอะ
โซนเชอริง
คือมึงจะเอาเวลแค่นั้นใช่ไหม
ใช่
เออใช่ไม่เอาก็คือ
เออ เฮ้ย มีคนติดตามช่องกูสองร้อยแล้วเหรอวะ เกินไป เกินไป เชี่ยปักแม่งเกินไปสัตว์
ที่ไปบอกไม่ตอบเพื่อนไอ้เหี้ย
ฮะ ใครเรียกกู ฮะ อะไรวะ
เชี่ยมึงปล่อยให้ไอโอนี่ได้ไง
ไอ้ฆาตกรกดแล้วไอ้เหี้ยมึงหนองมาก่อนเลยวะไอ้เหี้ยแม่
อ๋อ ก็กูเห็นมึงตอบก่อนนะ
เชี่ยมึงดูเขา
กูเห็นมึงตอบก่อน กูเลยเออ กูก็ลืมว่าวิธีมันทำไงวะ ฆาตกรมันเล้าแต่กูกดก่อนแล้ว ไอจุยวาลันทิว เฮ้ย กูหยิบอะไรไปอะ ไม่ได้หยิบแหละ
กินข้าวไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวจะมาก่อน
โง่เหี้ย สัตว์
นี่ทำมากดขาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้บอกแมสซี่แม่งตอบกลับมันมา
เออไอ้เหี้ย
<laughs> รันวงการจัด อุ้ยเหี้ยแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็คุยไปงั้นแหละเฉยๆนะครับทุกคน มันเฉยๆนะครับ
โนกะ
มันเฉยๆนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอก โดดเรียกเลยแล้วกัน อุ้ย
ไอ้หน้านี้มีโทเทมป่ะ ไอ้เคแจ็ครุ่นนี้
อ่าชิวละไอ้สัส
ไอ้นายหีเวลาโทเฟิร์กหาโทเทมมานี่ไม่เคยเจอโทเทม
เออ
โอ้ยเชิด
เออ
เออ
ไปเอาใครวะนะ
ไม่มีเหี้ยเลย น่าจะมีทีมเครื่องแรงนะอันนี้ชัวร์ละ
เออน่าจะมีน่าจะมี
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเมีย
ปั่น
เอาไม่ไม่รู้นะ
อ๋อคือถ้าไม่มีรูนปุ๊บคือทึบเครื่องแรงเลยใช่ป่ะ
ไม่เป็นตัวเดินไง
เออ
แล้วแล้วถ้าเกิดเป็นมาร์ตี้อะ
เป็นมาร์ตี้อะมาร์ตี้ก็โดนจุก
เนี่ยพวกนี้มันมีต้องมีไหมเล่นใหม่
แล้วมาเอากูเฉยเลยอะไรวะนะ
มีหัวหมูปะ
ฆาตกรใส่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้เคสนี่ไม้มาเลย
ตัวมีหัวหมูปะหัวหมูปะ
ไอ้สัตว์
ไม้อยู่ไหนอะบอกกูทีดิ
โหบานไม้ยังเยอะกูบอก
บอกกูทีว่าไม้อยู่ไหนเพื่อนไม้อยู่ไหนบอกกูที
อยู่ที่ อะไรเว้ย
ไม้อยู่ไหนวะโอ้นี่ไง
เดี๋ยวว่ามีหัวหมูเปล่า
มีเพื่อน
แม่กูไม่ได้ยินหรอ
เชียแล้วไม่มีไม้เฮ้ยเพื่อนกูจะล้มมานะข้างหน้ากูไม่มีไม้
ตรงไหนวะ
มันอันติที่อะไรขนาดนั้นวะ
กูอยากรู้เหมือนมึงนั่นแหละ เอ้ามันเจอใครอะ เจอจิวอยู่กับจิว
ไอ้บอยกูอยู่ตรงกลางมาเด็ก
เฮียเอ้ย ไปยับเลยกู แค่ไม้เดียวนะพูดเล่น
ไม่ทัน
เอ้า
เอ้ามันจะจริงไหมเนี่ย
รถไฟอยู่ตรงกูอะ
ร้อยร้อยหนึ่ง
ฟังเลย
ไม่อยู่ตรงแขวนเลยเนี่ยไอสัตว์พังไงอะ
สองแสนเลยอ่ะ
อยู่กูอยู่กู
อ๋อมันเป็นนี่ไว้ตัวเล่นไฟเพลงขับขับกล่อม
ฉีกกูฉีกกูฉีก
สกิลเช็คกูส้นตีนอ่ะ
เล่นใหม่มั้ง
ดูก่อนดิ
อยู่กับเคน
นี่ตัว
โอเคเพื่อน
โอ้โหยังไม่ได้ยังไว้กูฉีกมาเล่นบ้านเล็กไกลมากสัตว์ไอ้เหี้ย
ไก่ก็เฮียแล้วอยู่กับกูไอ้สัตว์
ตอนเล็กกับตอนแรก
กูช่วยแล้ว
บอลที่สามไปบอล
แม่งเอ้ย ฉีกไปไกลมากแต่เครื่องก่อนแต่เครื่องก่อน
อ๋อ
บอลกูจะเซฟไง
โทเทมไฟ เอาเพื่อนรักทำไมโดนสร้างโรงพยาบาลไปแล้ว
เดี๋ยวแม่งหันหน้า
ก็ไอ้เคนเขาบอกว่า เขาฉีกไปไกลมากไปบ้านเล็ก
ไม่ไม่กูไม่จะตามกูไงแต่มาตามมึง
ขอบใจเพื่อน
คิดว่าพี่แกเข้ามา
ไม่ไม่ใช่ความผิดมึงเว้ย โทษเทมอะไรวะนะ
คำกล้อง คำกล้องของลานระบาย
ตะกี้เช็คโปรสตีนหมาหยุดแม่
มันมาเอาเราเอาเราต่อปะวะ อันนี้ชื่อเครื่องแรงหรืออะไรแต่ดิ
ฮะ มันมีแท้มั้ง
หูขนาดอยู่เช็คกับผัวกูยังกดได้ห้าสิบโคตรเอา
อยู่แค่หรอ แล้วกูวิ่งไงจังหวะนี้แล้วกูวิ่งไง แล้วบอดจังหวะนี้ แล้วกูดรอปไม้ไปก่อนเลยจังหวะนี้ แล้วงงจังหวะนี้แล้วงง
หวยเลยอะด้านได้อดหวยเลยอะ
เห็นแว่ได้ได้เลย
หวยเลยอะด้านได้อดหวยเลยอะ โดน
โอ้โหยันแม่ปั่นเครื่องมาปั่นเครื่องมา
โอ้ยมีตีเพื่อนลมแล้วเครื่องระเบิด
แค่ ปั่นเครื่องไป แล้วแยกปั่นอีกด้วยนะ
หวยเลยอะด้านได้
ได้เสร็จหลายๆเครื่องพร้อมกันไง
ด้านได้อดครับด้านได้อดครับ
ปาเดี๋ยวดิเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยควาย
โยก
ว้าวโอ้
ไอ้ปักไม่ปั่นให้เสร็จวะเฮีย
นรก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมีทวนเข็มนะมีทวนเข็มนะ
โดนเข็มเลยเป็น
ได้ได้อดเฮีย
อันนี้ตามเข็มแต่กูกูโง่เนี่ย
มันมีตีแล้วเครื่องระเบิด งานเสร็จไปนานแล้ว โดน โอ้โห โว้
กลับมาไหมดูด้วย
ไปกับ กับกับเครื่องบน
กลับมาเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์
เก็บแต่เครื่องให้ทีนะ
ว้า ว้า กูจะฉีกไปไหนนะบ้านเล็กเลยแล้วกัน
มาเลยครับ เก็บเจอกู
ปัก
กูจีกแล้ว เฮ้ยน้องมามา
มันกลับนะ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 
มาอยู่มาอยู่กันมามาอยู่กันมา ไอเห็นเครื่องนั้นเสร็จไหมนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเค
ปักมันยง
โอ้
มันไปบ้านเล็กมันไปบ้านเล็กปักมันไปบ้านเล็กปักมันไปบ้านเล็กปัก
ยตัวเช็คกดไปแล้ว เราต้องแคร์ป่ะเราต้องแคร์ป่ะเราต้องแคร์ป่ะได้ได้อดไอ้สัตว์ได้ได้อด
อันใดอดปักอันใดอดปักมันมาแล้วปัก ปักมันหาไม่เจอปักปักมันมาแล้ว
นี่อะไรอ่ะ ได้ก็อดโอ้มึงจะตื่นตระหนกตกใจ อยู่กู
โอเค
มันมีฟาดเครื่องแรงเหรอวะหรือว่าอะไรวะ ไม่มีเทียบแรงใช่ไหม
ไปอ่ะ
มันมีตีตีแล้วเครื่องเครื่องถูกพัง
เออ ลาระบาย
เฮ้ยเอ้ยกูผิดอะไรเนี่ย
ฟาดเครื่องเด้ง
บาเล็กเลยละกัน บาเล็กเลยนะ เอาเลยนะ
เป็นเฮียชอบมาเอาเครื่องกลางวะ
เดี๋ยวครับ
ล้มวะ
มาเล็กกูกำลังไปโอ้ยยัดแม่รีบล้มยังวะ
โอ้โห บ้านเล็ก มาดิมาดิไอ้เคนบอก
ไปยังไปยังของแค่นั้นละไปยัง
โอ้ย ยัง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 
เออสวยสวยเพื่อนรัก
มันช็อตไฟกูไอ้เหี้ยมันก็โดนกูเป๊ะ กูเบสเมนวะ
เอาไม้จิ้มเครื่อง ได้เอานิ้วจิ้มเครื่องเครื่องติดเลย ใครจะไปช่วย
คือ
โดนมาเสิร์ฟกูเบสเมนเลย
ใครจะไปช่วย
เข้มอยู่นะเหี้ยนะช็อตไฟสวยอยู่
โดนทุกดอกเลย พอไกลๆมันก็อันติไอ้เหี้ย
ดูช่วย น่าเห็นกู
คุณไม่รอให้คนจะรอโลกไม่รอ
ไอ้ปังอย่าร้องติดลิขสิทธิ์
มาเปิดโทษโทษ
Slap your back
โทษดิไปบอกโทษดิ
ติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย ไอ้เคนช่วยยัง
มาอะไรกันมาละ แกงกูมากันแปดคน
บอส
เฮ้ยกูใส่แว่นบอดเปิดอะไร
แสงไฟกูไปยิงเข้าไปในดวงตา
บล็อกเลยกูแล้วบล็อกบล็อกบล็อกโอ๊ยบล็อกหลุด
ตากูไม่มา
บล็อกหลุด
อ๋อเพื่อนแห้งไอ้เหี้ยมันไม่ไหนอะไอ้พวกเหี้ย
เวลากูซับสะบัดอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งยังกับ ไอ้คนปวดหัว
เดี๋ยวขึ้นมากูจะหิว
เออ ไปบอลเราช่วยได้ปะ
มันจะมาเอากูอะดิ
ไม่หัวหมูเลยไอ้เหี้ย มันเห็นมันยังมึงเข้าตู้ดิ หัวหมู หัวหมูลาระบายแล้วก็ตีเครื่องสะบัด
ไปกลางนะ
ได้พี่แกเข้ามา ตัวเล็กเลยปะล่ะ
ไม่น่าใช่กลางละน่าจะน่าจะมาหากูอะไม่ใช่กลางละ
เขียนไปช่วยเลยกูปั่นไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยฝั่งนี้ไม่มีไม้นี่หว่ากูก็ลืม
แรกแรก
ปั่นไฟเลยละกัน
มันไปเครื่องทำไมวะ
วิจิต
มากลางละอยู่กับกู อยู่กูตรงกลาง
อยู่อยู่ตรงที่อยู่ตรงแขวนที่เดิมอยู่เพื่อนอยู่
กูปั่นไฟมาราธอนละ
กูบ้านในฝั่งให้ปั๊บ
กูไปบ้านเล็กนะ
โอเค บ้านเล็กมีไหม
ไอ้เหี้ยแล้วกูติด
ไม่ได้
เออเรียกสอง
เพื่อนอยู่อีกฝั่งตรงที่เพื่อนโดนแขวน
เพื่อนกูห้าสิบละเล่นอยู่ตรงเคบอล
โอ้โหโดนสัตว์เอ้ย
ลงมาปะ
เมานอนหน้าต่างไอ้เหี้ย
แล้วเด็กเนี่ยกูเข้าตู้ก่อนเลยว่ะเดี๋ยวอายุ เฮ้ยเอาเสาตรงนี้เลยเหรอ
เออไม่เอาลงเลย นักเลงพอเหี้ย
นี่กูโดนเปิดตู้แน่เลย ไม่ตีวะ
โอ้โหเรียบร้อยสัตว์
สู้ลู่เนาะ
<laughs> รู้ได้ไงวะ
มันน่าจะเห็นเลย
จะเห็นได้ไงมึงอยู่ข้างหลังนั่น
เย็นมันสู้ลู่สู้ลู่สู้ตูด
เฮ้ยได้ยินเสียงมันได้ยินฟังเสียงมาฟังฟังเสียงนี้
มีเสียงก๊อกแก๊กในตู้อะ
ไอ้เคนเนี่ยได้ปะ
เห็นไม่ได้ละ
ไม่ตามนะไม่ตามไม่ตามไอ้เคนมาใช่ไหม
มาเฝ้าอ่ะ ไอ้เครื่องตรงนั้นนะเคียนตรงที่มึงอยู่อะซ้ายมือมึงอะมีจะเสร็จแล้วอะ
เครื่องกูก็ได้ห้าสิบแล้วอ่ะ
อืมก็ติดได้พอดีอะสองอันอยู่กับเพื่อน
ต้องดึงเลยเหรอ
ต้องดึงเลยต้องดึงเลย
ทำไมมีฝั่งนี้ไม่ได้
กูกำลังจะแตกไอ้เหี้ย เอ้า มึงอะไรมึงเนี่ย ไอ้สัตว์จิว
เอาเลยเคนเข้าเลยเข้าเลย
เออมึง
เอารถมาให้ก่อน
เออต้องจังซี่เดี๋ยววะไอ้เหี้ยต้องจังซี่ดิสัตว์กูมีบอลโล่กูมีบอลโล่ไม่ต้องห่วง
ไปไปกูเปิดได้ก่อนบอลโล่หนึ่งที จริงมารีกรุ๊ปเลย เฮ้ยเคนจะเฟสสองแล้วนะ เคนเราช่วยได้ปะ
ไอ้เหี้ยบอลโล่กูหมดไอ้สัตว์
ได้ได้ได้ ตัวแท่งหลัง นี่เหรอ
เฮ้ยโอ้โห ไม่มีแทงหลัง
แม่เพื่อนไม่ได้โคบเลย แล้วสัตว์ แม่เพื่อนไม่ได้โคบสักนี่เลย
ลองส่องไฟดิ
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้โคบเลย
ผมได้เท่าไหร่แล้ว
ต่อละ ไม่ได้ต่อละ
ไอ้ปักอันติ
รอ ไม่ทันว่ะเพื่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
กูน่าจะล้มแน่
ฮิวเลยฮิวเลย
ไม่ได้ไม่ได้
กลับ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 
กลับมาทำไมแล้วฝั่งนู้นเหลือไม้ไหมนะ
มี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  โอ้ยเคนโดดมาลายเดียวกันเลย
ตอน
ติดเฮียอะไรเนี่ย
สะบัดสะบัดโอ้โหไม่ทันละอุ้มกูละอุ้มกูละ อุ้มกูละอุ้มกูละ ด้านเคนนี่ไม้น้อยเตอเลย
อะไรใช้ยังวะ
ว่าเล็กอย่าง
เอ้าไอ้เหี้ยไม้ไม่มีเหรอ ไอ้สัตว์กูพับไว้แล้วมันทื่อไปตอนไหนวะ
บ้านเล็กกันเหรอ
เออตรงที่กูนอนเนี่ย แม่งไม้หลอกไอ้เหี้ยหลอกโคตรเหี้ยหลอกไว้ยังมีอยู่ไอ้สัตว์
อยากรู้เหมือนกันมันจะเจอไหมเฮีย เจอกูว่าปาฏิหาริย์
โคตรเหี้ยอะไรตานี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แทงหลังก็ไม่มีไอ้สัตว์
ด้านเคนนี่ไม้น้อย
ต่อให้มีกูว่าไม่ได้ อ่ะไม้แม่งเกิดอีกแล้ว
มันติ
หาเถอะไอ้เหี้ย
หาไปเถอะกูอยู่ในตู้เฮ้ยเดินไม่ทะลุไม้ด้วยเหรอ เดินนี่พี่บอยทะลุปะ
ทะลุไปแล้ว
ต้องหาเลยหาเร็ว ที่เดียวที่การร้องคือออกตู้ครับเอ้ยออกประตูครับไม่ออกตู้ ไม่ออกหลุม
เฮ้ยเราจะทำดูบุรีเหรอ
ครับเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก stream นะไอ้สัตว์
เออเออเออไอ้เหี้ยเอ้ยโดนยูทูบแบนไปวะเนี่ย น้องๆอย่าทำกันนะครับมันไม่ดี เรียบร้อยบอกน้องๆด้วย
ดูดกันให้ปอดแหกไปเลยพวกเหี้ย
มาตัวเออ ไม่อุ้มสักทีวะเนี่ย จะบอกเห็นกูบอกว่า
เขาจะเก็บที่ไม่รู้ไอ้เจน
ไม่เอาละ
ไม่เอาละ
ยกตู้ก่อนยกตู้ก่อน
เจนแอบตัว
โยนกาขึ้นหัวไอ้เหี้ย
อุ้ม
อุ้มเราอะ
กูหลุมไปไหนอ่ะมึงกินเอา
หาหลุม เนินเนินไม่ก็ข้างบนตรงกลางอะหาดู
บ้านเล็กนี่แหละ นี่
เนี่ยเกิดแล้วเนี่ย
บ้านเล็กนี่แหละ
ไม่เกิดเลย
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้วนี่ว่า
เกิดแล้วเกิดแล้ว
แสดงไม่เจอหลุมเย็ดแม่
ดูบ้านเล็กยัง
เนินฝั่งโน้นอะ
เนินอ่ะเออเนินเนินนั่นแหละไอ้เคนเนิน
โอ้ยตอนนี้กูก็ตกมาแรงห้าเรียบร้อยจากแรงสาม
เจอหลุม
<laughs>
เปิดไว้หน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยก็
จากแรงสามสี่ขีดอะไอ้สัตว์
ไม่ทันแล้วนะ
แรงหนึ่ง
ลองดู
อุ้ยแต้มแม่งเต็มตั้งแต่ยังไม่จบเกมไอ้สัตว์มันก็คิดดู <laughs> สามหมื่น
เฮ้ยทันเว้ย
ไอ้เคนแต้มสองหมื่น
เฮ้ยฝั่งนู้นนู่นนู่น
กูแต้มหมื่นสองไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อ๋อ
ยักหน้า
เออเจอแรงหนึ่งนะ
เออเจี๊ยบปั๊บ
เหมือนจะมีเครื่องแรงด้วยนะ
เฮ้ยกดแทงอันนี้ไม่ได้ กดวางหอบไม่ได้หรอ
เฮ้ย เหี้ยมือ มือ มือมือมันสั่นๆ
โอ้ยเดินดีปรากฏปุ๊บโนวันไอ้เหี้ย เรียกเก็บลงไปนอนเลย
วันเถอะ
อดอดเล่นอีเหี้ยอดเล่น
ไม่มีก็มีเซฟเบส
มีเปิร์กเดโมกอร์กอนเป็นไรวะเนี่ยแม่งซูมเกมมา
กู ไม่ได้เอาตัวเนี่ยขาสั้นไป
ฮีโร่
ได้ทีนี้กูไม่ได้พับไม้เลยนะก็แบบนั้น
ฮีโร่ ฮีโร่
กูพับไปสอง
ฮีโร่
ไปดูใน stream เอาเองนะครับทุกคนว่ากูพับไปกี่แผ่น
ไม้น้อยสัตว์อ่ะ ได้ไหม
อยากรู้ก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ดีดาว
แวนเดล ไอเตอร์ พูดกี่รอบแล้วมึงก็ไม่ซื้อที ซื้อไปกินไอเอเคก็ยัง กล่องพยาบาลน้อยคอยรักได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยสว่างดีซื้อมันคนมาคอมเมนต์อะ
<laughs> พี่ก็โหดเกินนะครับ <laughs> โหดเหี้ยอะไรสัตว์ตายอยู่เลยเมื่อกี้แรงกูลดเหลือห้าแล้วเนี่ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยจากแรงสามไอ้สัตว์คิดดูแล้วกัน stream มารอบหนึ่งอุ๊ยอุนเทจแปดศูนย์
เยี่ยมแต่ที่กูเล่นกับมึงมานี่เรายังไม่รอดกันเลยนะเว้ย
<laughs> มึงก็อย่าพูดไป
มีกูรอดไปตา ไม่รอดเลยนี่ว่า
เออทำไมกูไม่รอดวะไอ้สัตว์
เน็ตตายเนี่ย เปิด
<laughs> นักดนตรีกู
ไอ้เหี้ยยูเซบิโอมันเคยเล่นทีมที่อะไรมันไม่รู้จักเลย นิวเจอร์ซี อเมริกัน ยูนิโอเดเหี้ยอะไรวะเนี่ยทีมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแม่งเตะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดไอ้ที่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดอะไรยังไม่เกิดกันเลยสัตว์
ทำไมวะ
ดูอยู่อะนะ ขู่แม่งเตะยุคแปดศูนย์อะ
เจ็ดแปดใช่ไหมเจ็ดศูนย์อันนั้นอะ
เจ็ดแปดก็เกือบแปดศูนย์อะ
ปลายปลายเจ็ดศูนย์
โอ้โหเจ๋งแม่ เหี้ยเตะ เตะกันตั้งแต่ยังไม่เกิดอะ
ไปไม่เยอะมาก
เฮ้ยเอฟเอ็นแบ็กราคาตกเลย สามหมื่นอุ้ยขึ้นเนี่ยว่ะเหี้ยตกเหี้ยแหละ เออเจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์หรอ
อะไรจะสูตรอะไร อะไรปัก
รอเพื่อน คือกูพูดไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ มึงมึงมึงพูดผิดกูไม่ชอบ
โอ้โห
กูไม่ชอบให้คนมันเรียกเจ็ดศูนย์หรือแปดศูนย์
โทษทีแล้วกันใช่ปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนปกตินะ
กดฟีฟ่ารอแล้ว เหี้ย
มึงกล้าปะนะ
โรนัลโดยี่สิบเอ็ดคิวเลย
กูต่อยมือหักเลยไอ้เฮีย
โอ้โห เหลือหมื่นห้าเหรอวะ เหี้ยน่าเล่นวะ หมวกสอง ร้อยเอ็ด เหี้ยตอนนี้คนดูใน stream หนึ่งคนก็คือกู
เออ อืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน
โอเคครับ และกาวิเขาจะเล่นไหมวะเนี่ย โอ้โหติดจัดเลย ฝากบอกจะเล่นเด้อ
ไอ้ร้านเฮียนี่มันถ่ายเสื้อยังไงให้ไม่น่าซื้อไว้สัตว์ เออแดกวะเนี่ย
เอาแล้วมึงด่าเขาไหมอะ
มันขายเสื้อไม่ยอมบอกตำหนิกูไอ้เฮีย ได้เสื้อมาแม่งเสือกมีตำหนิไอ้สัตว์
โอ้แต่
หน้าหี่ แม่ง
เฮียเอฟเอ็นแบ็กไอคอน
มึงคิดดู เฮียแม่งขายเสื้อไม่บอกตำหนิแม่งไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าเลยวะ
มันติดเฮียมันก็รู้
ว่าต้องมาบาลานซ์แลนดิ้งว่ะ บาลานซ์แลนดิ้ง
กลัวอยู่ตู้มึงไว้
มาแล้วไอ้ปัก
เออรู้แล้วรู้แล้ว ล็อกจอดีไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ มันมึงมันผิดทุกอย่างอะ
ลืมลืมลืม
อะไรนะก็ก็อะไรนะ
ทอทอเฟียสมา
stream อยู่นะไอ้สัตว์
โอเคโอเค
พูดอะไรก็พูดดีๆหน่อย
ก็ จะแบบดูมาดู
อ๋อ อ๋อคือจะพูดถึงอันนั้น
เออก็พูด
แค่แค่แค่